ต้มบ้านไป
ครับ สวัสดีจ้าเช้านี้ไอ้กิดกับม่าน ขุดคลองน้ำอยู่อัน หลังบ้านนี่แหละจ้า แม่บ้านไกล ขุดคลองน้ำ น้ำที่เฮาล้างถ้วยแม่จ้าของเสีย มันไหลออกมาก็เลยพากันมาเฮ็ดคลองน้ำ น้องโจเซฟว่ามันไหว่าได้ไหได้เออห้องอยู่เดียวโจเซฟครับ โจเซ
ตอนวัด
ฟ
วัดบ่เลย
มึงแม่เฮ็ดดอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีกรถใหญ่พูดแม่ พอลุงตาอายแม่ ลูกชายคนโตของยาย
ครับไปเร็ว ครับกัน
มาซื้อของห้างค่ะ อีหยังอะนะยา
ย่า
ย่าไปให้วัว
ดูเถอะเนาะพากันดูแต่เจ้า
จ้า
อะไรเฮ็ดหนัง
ขุดดินดินทรายมันไหลลง เออเอาไปโน่นเลยโกเลย มีเหล้าเขาจ้า อ่ะ กินเลย โอ้ยเรามากิน บักลาลบแบบ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
น้องยังนี่ น้องบิ๊กเอ็มครับ
ไปครับ
อันนี้น้องยังนี่
ไป
น้องแดเนียลครับ สวัสดีครับแม่ละเนี่ย แดเนียลนี่ แดเนียล
ได้
แดเนียลกำลังหัดเบา หมู่บ้านน้อยๆจ้า40หลังคาเรือน อยู่ทางภูได้นี่พี่น้องบ้านอยู่บนภูเนี่ยออกมามาที่การลูก ออกมาเร็วมาพี่เร็ว อ้าว หยังน้องบิ๊กเอ็มคือไม่ได้ไปโรงเรียน
วันศุกร์
บ่แม่นวันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ค่ะ
วันหยังแดเนียล
วันเสาร์
วันเสาร์ <laughs> วันอาทิตย์ครับผม
บิดไป
แดเนียลถ้าได้เข้าโรงเรียนได้เนี่ยจ้า2 ขวบ 2 ขวบกับ ไอ้2 เดือนแดเนียลบิ๊กเอ็ม4 ปีครึ่ง
เจ๊เหนื่อย
น้องโจเซฟ10 เดือน
ไปเอา
วันศุกร์วันผู้หนึ่งว่าวันเสาร์ผู้หนึ่งว่าวันศุกร์ เอาไม่แม่ พี่น้องเมื่ออีปูคดขุดเป็นพระเจ้าขุดมาขายแม่จ้าแต่ว่าอยู่บ้านบ่มีดอกมันอึดสมัยตะกี้อยู่หน้าหลาย นี่ยายรัดซื้อมายายนะซื้อมาออม <laughs> ไตออกแล้วยาย อยากกินเนาะยายนะเอามาแตาใส่บูบ่รู้ค่ะลูกไก่สิไปซื้อมาดองอยู่ไก่มักเอามาดองใส่ตำบักฮุง ยายนะเราเอามาแตาใส่บูเด้จ้า ขนาดบักแข้งสดๆถุงละจักบาทนี่20 บาท
แม่น
ถุงละ20 บาทได้บักหลายนะ ร้านค้าบ้านผู้พานทองมีสองร้านเนี่ยนี่ร้านยายนะ ร้านยายนะ
ประเทศผม
ผมก็ต้องมองกัน
เห็นเป็นหัวออกทางคุณ
ตอนนี้นะครับ มี
เฮ้ยเฮ้ย
บ่อน้ำพุเกิดขึ้นที่หน้าบ้านนะครับ
หัวอีกแล้วใกล้ไป
เพราะว่า บ่อน้ำเป็นน้ำไหลมาจากถ้ำพญานาคบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้นิมนต์พระมาขุดอยู่นะครับ <laughs> นิมนต์หลวงพ่อมาขุดอยู่
อาจารย์
หลวงพ่อกำลังขุด
นะผม
มันแตกจ้าน้ำแตกน้ำแตกน้ำซึมเพิ่นก็เลยเฮ็ด
หลวงพ่อกำลังทำพิธี เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์
บอกกวนแล้วนะนับฮอดสามนะบาดนี้วงแตกเลยบัดนี้โอ้
ไปเบิ่งเพิ่นน่ะ อีปูอัน เขาเอิ้นธรรมศาสตร์เนาะอีปูอันบ้าน
ปูนาบ้านเฮา
ปูนาบ้านเฮามันอยู่ในหลุมมันในหูขุดเอาได้นี่จ้าบ่แม่นอันปูเลี้ยง อันนี้คือปูหน้าแท้ๆบ่แม่นปูเลี้ยงจ้ามันหลาย
แซ่บ
แซ่บซุ่มนี่ จากเมืองทอนเพิ่นเฮ็ดท่อน้ำอยู่อันนี้แล้วอันอยู่บ้านไอ้กีบเฮ็ดท่อแล้วก็เลยพามาเมืองกะเพรา กะเพราอยู่ข้างรั้วจ้า ข้างรั้วอยู่บ้านไว้ผัดกะเพรากิน พอเราก็มากินผัดกะเพราเนาะจ้า พี่น้องผู้ใดเคยเห็นบ่นี่ ผู้ใดเคยกินมั่งเขาเรียกอะไรหมากทั่วแห่ บ้านไก่เอิ้นหมากทั่วแห่ได้เลยจ้า เอาไปกินเมียงกับแก้วบอง มักหลายอันนี้ไก่ กินแซ่บ หมากทั่วแห่ กลับมาต่อไอ้กิบแล้วยังทันได้แล้วอยู่
I think make here come here. ไหม
เออ
Easy.
เออ Have to.
เอาเนื้อจางด้วย
หมาหน่อยละหลายเฮียนข้างๆนี่หมาหน่อย อย่าเฮ็ดจังซั่นอย่าเฮ็ดจังซั่น มามา แต่เนี่ยมาหมาเสียนี่แล้วเลย จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้กันเด้อจ้า สวัสดีจ้า